และไอ้ที่ชัยฏอนเนี่ยมันฉลาดเนี่ยมันมองว่าเยาวชนเนี่ยเป็นวัยที่ ใกล้กับการแต่งงานเหลือเกินเนี่ย มันก็จะเอาเรื่องนี้แหละพี่น้อง มาเป็นตัวฉุดดึงเราให้ออกจากวิชาการศาสนา ให้เรามุ่งแต่ความรัก อยู่กับความรักอยู่แต่จะหาสามี อยู่แต่จะหาภรรยา เราจะเห็นเยาวชนมากมายนะครับพี่น้องเราไปเปิดในตอนนี้นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮฺเนี่ยให้เราสามารถ ดูสถิติ หรือว่าดูเฉลี่ยความสนใจของมนุษย์ของมุสลิมได้ด้วยกับตัวเลขหรือว่าด้วยกับอย่างเช่น YouTube แบบพี่น้อง ไปดูใน YouTube นะอาจารย์คนไหนก็ตามที่พูดในเรื่องของความรัก จะมีเยาวชนหรือจะมีผู้คนเนี่ยดูสิ่งนั้นมากกว่าอาจารย์ที่พูดในเรื่องของวิชาการเสียอีก ถ้าอาจารย์พูดเรื่องของอีกอะกีดะห์นะไม่เกินพัน ไปดูได้ อาจารย์อามีนพูดสิกี่เวทีแล้วที่พูดถึงอะกีดะห์สลัฟยุคสลัฟศอละห์เนี่ยพูดมาทุกเวทีเลยพี่น้องไปดูคลิปนะไม่เกินพันทำไมอ่ะ มันไม่มัน แต่ถ้าไปดูในเรื่องของความรักโอ้ เยาวชนชอบอาจารย์คนไหนพูดถึงความรักโลกสีชมพูความรักอย่างโน้นความรักอย่างนี้ความรักอย่างนั้นนะเยาวชนเนี่ยไปแห่กันไปดูเลยเพราะอะไรอ่ะ เพราะอยากจะมีความรักอยากจะมีสามีที่ดีอยากจะมีภรรยาที่ดีผมบอกสูตรง่ายๆนะ ผู้ชายนะอยากจะได้ภรรยาที่ดีแบบว่ามีอีหม่านจริงเลยนะครับ บอกไม่รู้เป็นไรหรือเปล่า คำถามเดียวนะถ้าผู้หญิงคนนั้นตอบได้นะนั่นแหละผู้หญิงคนนั้นมีอีหม่าน คือมันไม่ใช่เป็นมาตรฐานที่ต้องไปถามนะผู้ชายนะอยากจะได้ผู้หญิงมีอีหม่านแหละไม่สบายใจอยู่สบายใจถามว่าถ้าฉันจะแต่งงาน2 3 4เนี่ยได้ไหม จริงๆผมพูดจริงๆ พี่น้องเราไปดูนะผู้ชายคนไหนก็ตามที่มีภรรยา2-3 คนนะ เขาจะไม่มีปัญหากับภรรยาของตัวเอง เพราะเหมือนว่าสุดที่สุดเพดานเลยนะครับชั้นเพดานของผู้หญิงเนี่ยนะที่จะยอมไม่ได้เลยคือไม่ยอมให้สามีแต่งงานคนที่สอง ยอมไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะเสียอะไรอาจารย์ชริต เสียอะไรนะอาจารย์
เสียทองเท่าหัว
แล้วก็
ดีกว่าเสียผัวอะไร
ใช่ มันไม่อย่างนั้นจริง ไม่ยอม ผมก็เลยมีคนมาถามผมว่าอาจารย์ครับจะเลือกผู้หญิงยังไงดีอ่ะผมบอกเราไปถามผู้หญิงคนนั้นถ้าแต่งแล้วถ้าจะแต่ง2 3คือเราไม่รู้จะแต่งหรือเปล่านะอยู่ตักดีของเราแต่ถ้าไปถามแล้วนางยอมเลยนะแสดงว่าอีหม่านนางผ่าน แต่ถ้านางไม่ยอมเนี่ยแสดงว่ามันจะมีบางอย่างในตัวของนางที่ท่านเนี่ยจะต้องต่อสู้กับนางต่อไปเรื่อยๆจะต้องต่อสู้ต่อไปเรื่อยๆจะต้องต่อสู้ไปเรื่อยๆง่ายๆพี่น้อง และสำหรับผู้หญิงจะอยากจะได้สามีที่ดีนะครับไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องไปนั่งฟังบรรยายหรอกว่าจะต้องหาวีรบุรุษขนาดไหนไม่ต้องฟัง อยู่ให้ดีกับศาสนาแล้วกันผู้หญิงอะ อยู่ให้ดีกับศาสนาเรียนศึกษาศาสนาเหมือนกับลูกสาวของนักวิชาการน่ะ ท่านมุสอิบนุมุซัยยิบอะให้เหมือนกับลูกสาวของท่านที่มีความรู้เหมือนพ่อ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะจัดคนที่ตักวาจัดคนที่มีเกียรติให้ คืออย่าดูถูกความสามารถของอัลลอฮ์ บางทีการที่เราไป เรียนในเรื่องของความรักเกินไปเนี่ยเท่ากับเรากำลังดูถูกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือเราคิดว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ตักดีรคนที่ดีให้เราดี เราก็เลยต้องไปหาความรู้ ไปหารู้สุดท้ายในเรื่องกัน ใช้ไม่ได้ทุกคน เพราะเวลาผู้ชายจะนำเสนอให้กับผู้หญิงผู้หญิงจะนำเสนอให้กับผู้ชายอ่ะเขาจะเอาความชั่วมานำเสนอหรือ ไม่มีครับเอาแต่ความดีมาทั้งนั้นแหละผมเห็นหลายคู่แล้วเรียนกันนะครับศึกษากันอบรมกันอย่างดีเลยนะครับดูไปตามฟังบรรยายนะครับพอแต่งงานแล้วก็มีปัญหากันมาปรึกษาผมทุกคนเลย ก็มีนี่คือประเภทที่สองเรียนก็คือต้องเรียนอย่างถูกต้องถ้าเรียนไม่ถูกต้องมีสิทธิ์ที่จะหลงทางง่าย